เดียวมากๆค่ะ เพราะว่า โอ๊ยเจ็บปึกเผยเผยเผยอีกเปลือกตาตัวเอง ทุกคน เข้ามากันยัง ไม่แจ้งเตือนอีกแล้วเหรอ งอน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  มาม่า มาม่า
哎，
直播呢
是不来这呢吗？
直播呢
啊？
直播呢
你不坐前面啊？
听到没？你听到没？
听见？坐前面，他直播呢，坐前面。
โอเค นี่ไลฟ์อยู่นะ ทุกคนหนูจะมาบอก ทุกคนดูโบหนูเป็นสีเขียวแล้วก็กบสีดำขอมัดโบก่อนนะ มาแป๊บเดียวค่ะ
吃的买的吃的拿过来。
ฮะ จริงๆวันนี้หนูไม่ต้องไปโรงเรียนค่ะ เพราะว่า วันศุกร์เรียนรอดอแต่ว่า หนูไปเพราะว่าหนูไปเอาการบ้าน เพราะว่า มันหยุดวันจันทร์ด้วยใช่ไหม ก็เลยเอากลับบ้านกลับมาทำค่ะ ทุกคนหนูไปซื้ออันนี้มาด้วย คือวันนี้หนูซื้อลิปมาสองอัน หนูซื้อลิปอันนี้มาค่ะ เป็นลิปสีเดียวกับน้องหนาวค่ะดูสิว่าหนูกลายเป็นน้องหนาวค่ะ น้องหนาวเมืองไทย นี่เลย หายดี ยังยังมีอยู่นิดนึงค่ะ แต่ว่าดีขึ้นแล้ว ไม่เท่าเมื่อวานแล้ว ทุกคนหนูจะมาเล่าว่าหนูเป็นอะไร คือหลังจากที่กลับมาจากกาล่าเทอมสามใช่ไหม แล้วแบบหนูก็ปวดท้องนิดนึงใช่ไหม แล้วหนูก็แบบนอนค่ะ แล้วแบบตอนตีสาม หนูก็ตื่นขึ้นมา เหมือนเหมือนเล่าเรื่องผีไหม เพราะว่าแบบมันเป็นเวลาแบบผีออกเว้ย ตอนตีสามหนูก็ตื่นขึ้นมาค่ะ แล้วหนูก็แบบวิ่งไปห้องน้ำทุกคนแล้วหนูก็แบบปวด แล้วหนูก็แบบท้องเสียก็คือแบบ จะขิดในห้องน้ำเลย แล้ววันต่อมาหนูก็เลยไปโรงพยาบาล สรุปหนูเป็นลำไส้อักเสบ กระเพาะติดเชื้ออะไรไม่รู้ ชื่อยาวเกิน กินไปหลายชิ้นแล้ว แย่งไปหลายชิ้นแล้ว ก็อ่ะฮะ เทอมสามชอบ part สุดท้ายสุดท้ายสุดเพราะว่ามันตลกค่ะ ดีขึ้นแล้วค่ะ
อืม
แล้วหนูก็เป็นไข้ด้วย เป็นอะไรไม่รู้ เป็นเยอะเกิน รู้สึกว่า ช่วงนี้เข้าโรงพยาบาลบ่อยมาก ตั้งแต่ครั้งที่แล้ว ที่ ป่วยแล้วก็เข้าโรงพยาบาล แล้วเข้าอีกแล้ว มารีวิวลิปกัน ตื่นเต้นมากหนูซื้อหวีมาใหม่ด้วย หนูขาดหวีไม่ได้ชีวิต นี่ลิปน้องหนาว สวยมาก สีมันสีปากหนูเลย จบ แล้วมันหวานมาก ลองดู最後に
这一下吃完了就不吃了。
キスはたばこのフレーバーしたには
嗯
切ない
嗯。
รู้สึกว่าตอนแบบซ้อมหรือว่าร้องเล่นๆมันร้องดีกว่า รู้ ขอให้เครดิตกับ มินนี่ค่ะ มินนี่ช่วยหนูเลือกเพลง มินนี่บอกว่าเสียงนี้เพลงนี้เหมาะกับหนูค่ะ ก็เลย งั้นเอาเพลงนี้ก็ได้ ทำหน้าจิ้งจก ทำไงอ่ะ ต้องแบบทำแบบนี้ป่ะ <laughs> มองบนเฉยเลย อันนี้ มองบนมองบน ยังไม่ได้ make friend กับเกลย่าค่ะ เพราะว่าหลังจากวันนั้น ตอนแรกเกลย่าชวนหนูถ่าย TikTok ค่ะ แต่ว่า วันแรกที่วันคือหลังจากไลฟ์นั้นเสร็จ เกลย่าก็ทักมาแล้วก็ส่งลิงก์ TikTok มาแล้วก็ถ่ายอันนี้กัน แล้วหนูก็ได้เลย เราก็บอกว่าตอนไหน แล้วก็บอกพรุ่งนี้ตอนเที่ยง เราพรุ่งนี้เราวันต่อมาตอนเที่ยง เพื่อนหนูก็ปวดท้องมาก หนูก็เลยแบบบอกเกลย่าว่าไว้วันอื่นนะ คือเพื่อนปวดท้องมากพาหนูพาไปห้องพยาบาล แล้วแกก็บอกได้ได้ได้ไม่เป็นไร วันต่อมา หนูป่วย หนูไม่ได้ไปโรงเรียน ได้ถ่ายวันไหนคะ <laughs> ไม่ดูตาโตจัง วิว่าจะมีตาสองไม่ได้ <laughs> ฟ้าไม่เป็นใจ ร่างกายไม่เป็นใจ ทุกอย่างไม่เป็นใจ ให้เราได้ถ่าย TikTok กับ เกลย่า สักวันแหละเนาะ มันไม่ได้เรียกบิดไหม คือไม่ได้อยากบิดอะทุกคน คือมันมีเหตุจำเป็นนะทุกคน เข้าใจไหม คือหนูก็ไม่อยากป่วย เพื่อนหนูก็ไม่อยากป่วย ดอลลี่ไอชองใช่ถูกปัญหาสุขภาพ จะไปแล้ว มาแค่นี้ มาแค่นี้ค่ะ บายบาย <laughs> สอบเข้ายากไหม หนูว่าก็ยากนะ หนูว่าคะแนนที่หนูเข้าได้เพราะว่าคะแนนสอบสัมภาษณ์มากกว่า เพราะว่าข้อเขียนจริงๆหนูมั่วหมดเลย <laughs> แต่ว่าอังกฤษทำได้ดีอยู่ น่าจะคะแนนอังกฤษดึงให้ได้มั้ง ไม่รู้เหมือนกัน ฉันนี่ทำอะไร ทุกคน บ๊ายบาย เจอกัน